เฮาก็สิมาตอบเม้นนี้เด้อที่ถามเข้ามาว่า สาวปูเป้บ่เมื่อยบ่ครับ ไสสิเฮ็ดกับข้าว ไสสิมาเฮ็ดเวียกอีก เฮาก็สิตอบแบบตรงๆ บ่อ้อมค้อมเด้อจ้า เมื่อยคือกัน แต่ว่าเฮาก็ต้องอดทนเอา ตื่นตั้งแต่เช้าๆ ลุกมาเฮ็ดกับข้าว เมนูมื้อนี้ก็สิแกงเห็ดปวกบ้านเฮาเด้อจ้า เห็ด
สบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า มื้อนี้มาพบกับช่องสาวหล้า Channel เด้อ มาพบมาพ้อกันอยู่ห้องนอนคือเก่าเนาะพี่น้อง <laughs> สาวหล้าก็อาบน้ำเตรียมสินอนเนาะพี่น้องเนาะ คนน้อยก็หลับเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้รู้สึกแบบบรรยากาศร้อนแฮง ก็เลยเปิดหน้าต่างเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพ่อแพตตี้เข้ามา พ่อแพตตี้ก็เป็นคนปิดเนาะพี่น้อง สาวหล้าก็ถ่ายคลิปถ่ายอิหยังแล้วก็ตัดคลิปแล้วก็สินอนแล้วบัดนี้ <laughs> พี่น้อง มื้อนี้สาวหล้าก็อยากให้พี่น้องเห็นวิถีชีวิตแรงงานลาวที่เฮ็ดงานอยู่ไทยหั้นนะพี่น้อง เขาเจ้าแบบใช้ชีวิตกันแบบใดนะพี่น้อง สาวหล้าต้องขอบคุณโลกโซเชียลสมัยคุมื้อนี้นะพี่น้อง แบบเฮ็ดให้เฮาแบบว่าเห็นหลายๆ อย่างเนาะพี่น้องเนาะ คืออย่างอันน้องๆ หรือว่าคนลาวที่ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยหั้นนะพี่น้อง ทุกมื้อนี้เขาเจ้าแบบว่าหลิ้นโซเชียลหั้นนะพี่น้อง แล้วเฮ็ดให้เฮาแบบได้ติดตามวิถีชีวิตของเขาหั้นนะ ว่าเขาเฮ็ดงานอยู่ไทย เขาเฮ็ดหยังแหน่ เขาไปไส เขาเฮ็ดงานหยัง อิหยังประมาณนี้นะพี่น้อง แบบเฮาได้เห็นหั้นนะ สาวหล้าก็สิเป็นคนหนึ่งเด้ที่แบบว่ามักเบิ่งพี่น้องชาวลาวที่ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยหั้นนะพี่น้อง ว่าเขาเจ้าเฮ็ดงานอยู่ไส อิหยังแบบนี้เนาะพี่น้อง พออันเห็นแล้วแล้วก็คิดฮอดบรรยากาศเก่าๆ เนาะพี่น้องเนาะ สาวหล้าแบบคิดฮอดบรรยากาศเก่าๆ เด้ แบบว่าคิดฮอดตอนที่เจ้าของเฮ็ดงานหั้นนะ ถ้าหากว่าคิดไป ถ้าหากว่าเป็นสาวหล้า สาวหล้าก็คือสิเฮ็ดแบบนั้น สาวหล้าก็คือสิเฮ็ดแบบนี้หั้นนะพี่น้อง แต่อันสมัยคุมื้อนี้ เขาเจ้าแบบว่าทันสมัยเนาะ เขาเจ้าแบบได้ออกไปเห็นโลกกว้างเนาะพี่น้อง ส่วนสาวหล้านี่บอกตามตรงเลยนะว่า 16 ปีเฮ็ดงานอยู่ไทย สาวหล้าแทบสิบ่ได้ไปเที่ยวไสเนาะพี่น้อง เพราะสาวหล้าก็มีแต่เฮ็ดงาน เฮ็ดงานแล้วแล้วก็นอน ตื่นมาแล้วก็เฮ็ดงาน สิประมาณนี้เนาะ ไปเที่ยวหั้นเที่ยวนี่แทบสิบ่ได้ไปเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสาวหล้าก็เป็นคนที่บ่มักเที่ยว เว้าง่ายๆ หนึ่งก็คือบ่มักเที่ยว สองก็คือแบบเซฟเงินเนาะ เพราะว่าเฮาก็มัวแต่สิไปเที่ยว เฮาก็ย้านเงินเฮาบ่พอ เพราะภาระเฮาก็มีหลายหั้นนะ เพราะว่าสาวหล้าก็ต้องส่งให้พ่อให้แม่ทุกเดือนเนาะ แล้วก็กินตัวเองแหน่ หั้นนี่นี่นั่น เฮาก็เลยแบบเซฟค่าใช้จ่ายส่วนนี้ ถามว่าได้ไปบ่ ก็ได้ไปแบบบิ๊กซงบิ๊กซี ไปอัน ไปวัดอิหยังแบบนี้ เวลาวันพงวันพระ เวลาวันหยุดก็ไปวัดไปไหว้พระ แล้วก็กลับมาอิหยังประมาณนี้เนาะพี่น้อง สิบ่ค่อยได้แบบไปเที่ยวเนาะ อีกอย่างก็ ตั้งแต่สาวหล้าไปเฮ็ดงานอยู่ไทยนี่ สาวหล้าสิค่อนข้างอยู่ชานเมืองเนาะ สิบ่ค่อยได้อยู่ในเมืองเนาะพี่น้อง คืออย่างตอนแรกๆ ที่ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยก็อยู่แถวอ้อมน้อย แถวกระทุ่มแบน แถวอันสมุทรสาครเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิอยู่แบบชานเมืองแบบนี้ พอมาอยู่สมุทรปราการก็สิอยู่ค่อนข้างชานเมืองเนาะ สิอยู่แถวบางพลี แล้วก็ไปอยู่แถวบางบ่อเนาะ แถวบางบ่อเนี่ยก็ค่อนข้างที่หลายปีเด้ เกือบ 10 ปีพู้นแหละ แถวบางบ่อ สาวหล้าสิอยู่แถวหมู่บ้านวโรชาเด้อพี่น้อง ถนนเทพารักษ์เนาะ ที่อยู่ใกล้ๆ กันกับโรงงานพานาโซนิกเนาะพี่น้องเนาะ แต่ยังบ่ทันฮอดตลาดบางบ่อดอกพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง สาวหล้าก็สิประมาณนี้แหละ การใช้ชีวิตอยู่ไทยเนาะ แต่พอเห็นแบบว่าพี่น้องชาวลาวที่เขาเจ้าเฮ็ดงานอยู่ไทยทุกมื้อนี้นะพี่น้อง เขาเจ้าได้ไปหั้นไปนี่ เขาเจ้าได้ขึ้นรถไฟฟ้า BTS เขาเจ้าแบบเฮ็ดเป็นหั้นนะ สาวหล้าว่าคนคุมื้อนี้เขาฉลาดเนาะ เด็กน้อยคุมื้อนี้เขาฉลาด เขาฉลาด เขาเรียนรู้ แล้วก็แบบโลกโซเชียลก็เฮ็ดให้เขาเจ้าแบบฉลาดขึ้นเนาะ การไปเฮ็ดงานอยู่ไทยนี่นะพี่น้อง ได้ทั้งเงินเดือน แล้วก็ได้ทั้งเงินแบบพิเศษเนาะ คืออย่างเขาเจ้าแบบหลิ้นโซเชียลทุกมื้อนี้เขาเจ้าได้เงินพิเศษเด้ สาวหล้าว่าเด็กน้อยทุกมื้อนี้เก่งเนาะ แบบเขาเจ้าแบบสามารถแบบว่าเรียนไปนำได้ เฮ็ดงานไปนำได้หั้นนะพี่น้อง เขาเจ้ารีวิวสินค้า คนลาวใช้คำว่าเฮ็ดงานอยู่ไทยนี่ก็เป็นอินฟลูหลายคนเนาะ แบบว่าเห็นแล้วก็ชื่นชมในความสามารถของเขาเจ้าหั้นนะพี่น้อง โอเคพี่น้อง เว้าแล้วแล้วก็มันสิยาวเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันว่าคนลาวเฮ็ดงานอยู่ไทยเขาใช้ชีวิตกันแบบใดเนาะ สาวหล้าเห็นแล้วก็คิดเห็นบรรยากาศเก่าๆ เนาะ อยากย้อนกลับไปหั้นนะ คือสิมีความสุขเนาะพี่น้องเนาะ ไป
หลังจากที่เลิกเวียกตอนแลงมื้อนี้เนาะ ก็ต้องเดินทางไปหาน้องแบบด่วนๆ เลย สบายดียามแลงทุกคน ตอนนี้ก็คือเป็นเวลาประมาณ 1 ทุ่ม เกือบจะ 2 ทุ่มแล้วเนาะ เฮาก็จะเดินทางด้วยรถไฟฟ้าคือเก่าเลยเนาะ นั่งจากบ่อนพักมาที่บางขุนนนท์ แล้วก็นั่งรถไฟที่บางขุนนนท์มาลงอยู่ที่บางซื่อ ก็อาจจะใช้เวลาโดนเติบแน่เนาะ เพราะว่าเฮาต้องเดินทางด้วยรถสองสาย ก็คือนั่งจากบางซื่อไปลงอยู่ที่ทุ่งสองห้องอีก ต้องต่อรถสายสีแดงหั้นนะ บอกเลยว่าไผที่มาเฮ็ดงานอยู่ไทยที่แบบว่าอยู่ผู้เดียวแล้วป่วยนี่ก็คือแบบยุ่งยากอีหลี เพราะว่าจะไปไสมาไสยาก อย่างเช่นคือน้องเฮาก็คืออยู่ผู้เดียวเนาะ เวลาสิไปหาหมอนี่ก็คือบ่กล้าไปอีก เพราะว่าบ่เคยไปเคยมา เฮาก็เลยต้องมาหาน้องเพื่อที่ว่ามื้ออื่นจะต้องพาเพิ่นไปหาหมอ แต่ว่าก็ยังดีที่ว่าเฮ็ดบัตรประกันสังคมไว้เนาะ นี่ก็คืออีกหนึ่งอย่างเลยที่อยากจะบอกทุกคนที่มาเฮ็ดงานอยู่ไทยว่าควรเฮ็ดบัตรประกันสังคม เพราะว่ามันง่ายแล้วก็สะดวกสบายแฮงเวลาเฮาเจ็บป่วย และตอนนี้ก็แม่นเฮามาฮอดแล้วเนาะ ก็ให้น้องลงมาฮับอยู่ทาง แล้วก็ย่างเข้าไปในบ่อนพักของเพิ่น สำหรับอาการว่าเพิ่นเป็นหยังก็คือจะต้องถ้าเบิ่งมื้ออื่นเด้อ เพราะว่ามื้ออื่นจะพาไปหาหมอ
ການເດີນທາງໄປເຮັດວຽກຢູ່ໃນກຸງເທບນີ້ມີຄ່າໃຊ້ຈ່າຍອີ່ຫຍັງຫຼາຍບໍ່? ໄປກັບຕົກມື້ໜຶ່ງຈັກບາດ? ອັນນີ້ກໍເຫັນຫຼາຍຄຳຖາມເນາະ ເພິ່ນຖາມມາຫຼາຍ. ຫ້ອງທີ່ຂ້ອຍຢູ່ກັບໝ່ອງເຮັດວຽກມັນຢູ່ໃກ້ກັນຫຼາຍເນາະ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ເສຍຄ່າໃຊ້ຈ່າຍຫຍັງຫຼາຍ. ມື້ໜຶ່ງກໍຍ່າງໄປກັບ ມີແຕ່ເສຍເວລາ ແຕ່ບໍ່ເສຍເงิນເນາະ. ນີ້ກໍຕື່ນມາແຕ່ເຊົ້າທຸກຄົນເອີຍ 7-8 ໂມງມາກໍພາກັນໄປເຮັດວຽກຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະ. ຝົນກໍເລີ່ມຕົກແລ້ວ ຊ່ວງນີ້ກໍຝົນຕົກຕະຫຼອດເນາະ ຢູ່ໃນກຸງເທບກໍ 2-3 ມື້ນີ້ກໍຕົກແຮງຢູ່. ໃຊ້ເວລາຍ່າງກໍປະມານ 15 ນາທີເນາະ ຍ່າງໄປແລ້ວກໍຖ່າຍຄລິບໄປໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງ. ລົດກໍຫຼາຍໆເນາະຕອນເຊົ້າເນາະ. ແຕ່ວຽກບາງຄົນເນາະ ເຂົາກໍຕ້ອງໄດ້ນັ່ງລົດເມ ກໍບໍ່ແພງປານໃດເນາະ. ຖ້າຖືກລົດຄັນແດງກໍປະມານ 8 ບາດ ຖ້າຖືກລົດແອແດ່ກໍປະມານ 25 ບາດ ແລ້ວແຕ່ໄລຍະທາງບ່ອນເຮັດວຽກຂອງໃຜມັນເນາະ. ແຕ່ລະບ່ອນເຮັດວຽກຂອງແຕ່ລະຄົນກໍບໍ່ຄືກັນເນາະ ບາງຄົນເຂົາກໍໄດ້ຄ່າລົດ ເຊິ່ງບໍລິສັດຈ່າຍໃຫ້ເນາະ.
ເຮົາກໍຊິມາຕອບເມັ້ນນີ້ເດີ ທີ່ຖາມເຂົ້າມາວ່າ ສາວປູເປ້ບໍ່ເມື່ອຍບໍ່ຄັບ ໃສຊິເຮັດກັບເຂົ້າ ໃສຊິມາເຮັດວຽກອີກ. ເຮົາກໍຊິຕອບແບບຕົງໆ ບໍ່ອ້ອມຄ້ອມເດີຈ້າ. ເມື່ອຍຄືກັນ ແຕ່ວ່າເຮົາກໍຕ້ອງອົດທົນເອົາ. ຕື່ນຕັ້ງແຕ່ເຊົ້າໆ ລຸກມາເຮັດກັບເຂົ້າ. ເມນູມື້ນີ້ກໍຊິແກງເຫັດປວກບ້ານເຮົາເດີຈ້າ. ເຫັດປວກກໍທາງບ້ານເດີ ເພິ່ນສົ່ງມາໃຫ້. ຖ້າໄປຊື້ເຂົາກິນນີ້ກໍເບິດຫຼາຍບາດຢູ່. ຊິບອກທຸກຄົນວ່າເຂົ້າທີ່ເຮົາຫຸງເຮົາໜຶ້ງໄປກິນບ່ອນເຮັດງານ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຊື້ເດີ ເປັນທາງບ້ານສົ່ງມາໃຫ້. ແຕ່ວ່າເຮົາກໍຊິໄປຊື້ພວກກັບເຂົ້າມາໄວ້ເຮັດກິນເອງ. ແຕ່ລະເດືອນກໍຊ່ອຍໃຫ້ເຮົາປະຢັດຂຶ້ນຫຼາຍເຕີບຢູ່ເດີຈ້າ. ແຖມເຮັດກັບເຂົ້າກິນເອງກໍຍັງອີ່ມ ແລະກໍຖືກປາກພ້ອມ. ແລະເຮົາກໍຊິໄປຫາອາບນ້ຳແຕ່ງໂຕໄປເຮັດງານ. ມື້ນີ້ເຮົາກໍຍັງມີສະຜົມຕອນເຊົ້າ ເພາະວ່າມື້ຄືນນີ້ນອນເດິກ. ເຮົາກໍໃຊ້ເປັນແຮນເຊຣັມເດີ ທາຜົມ. ໃຜທີ່ຜົມບາງຜົມໜ້ອຍ ໂຕນີ້ຊ່ອຍໄດ້ເດີ. ເຮົາໃຊ້ເປັນປະຈຳ ແຖມຍັງກິ່ນຫອມພ້ອມ. ແລະເຮົາກໍຊິມາຕຽມເອົາກັບເຂົ້າໄປກິນບ່ອນເຮັດງານ ພ້ອມກັບໃຊ້ເງິນມື້ລະ 50 ບາດຄືເກົ່າ.
ຂ້ອຍມີເລື່ອງຢາກຊິມາເວົ້າສູ່ຟັງທຸກຄົນເອີຍ ວ່ານີ້ແຫຼະຄືໜ້າສົດຂອງເຮົາເອງ. <laughs> ຜິວໜ້າທັງດຳທັງໝອງຄ້ຳ ບໍ່ຄ່ອຍຊິສົດໃສເລີຍ. ເວລາອອກໄປທາງນອກກໍບໍ່ຄ່ອຍໝັ້ນໃຈເລີຍ ເພາະວ່າເຮົາກໍຟັງແຕ່ເຮັດວຽກແຕ່ເຊົ້າເທົ່າຄ່ຳ ແຕ່ລະມື້ກໍທັງເສີບ ແລ້ວກໍເຮັດອໍເດີອາຫານໃຫ້ລູກຄ້າພ້ອມ. ກັບເມືອຫ້ອງກໍຍັງຕ້ອງໄດ້ເຮັດກັບເຂົ້າກິນກັນອີກ. ຜິວໜ້າທີ່ບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ດູແລກໍເລີຍພັງ ຈົນໄດ້ມາລອງໃຊ້ເຈວວ່ານຫາງຈໍລະເຂ້ໂຕນີ້ເລີຍ. ເປັນເຈວອະໂລນາມິສະກັດເຢັນເຂັ້ມຂຸ້ນ 99% ເປັນເຈວວ່ານຫາງຈໍລະເຂ້ທີ່ຊ່ວຍຟື້ນຟູຜິວຕາມທຳມະຊາດ. ເນື້ອເຈວຊຸ່ມໆເຢັນໆ ເວລາທາແລ້ວຄືໄດ້ພັກໜ້າຈາກທີ່ເຮົາເຮັດວຽກມາເບິດມື້ເລີຍ. ຫຼັງໃຊ້ໄດ້ບໍ່ດົນ ຜິວໜ້າຂອງຂ້ອຍກໍດີຂຶ້ນຫຼາຍ. ຜິວທັງນຸ້ມທັງຊຸ່ມຊື່ນ, ຮອຍດຳຮອຍແດງຈາກສິວກໍຈາງລົງ, ແຖມຍັງຂາວກະຈ່າງໃສຂຶ້ນອີກ. ມື້ນີ້ກໍພາກັນເຮັດແນວກິນກ່ອນໄປວຽກ ໂດຍທີ່ບໍ່ຢ້ານໜ້າໝອງຄ້ຳເລີຍ. ຂອບໃຈເດີນາມິທີ່ມາເປັນໂຕຊ່ອຍບຳລຸງຜິວ ໃຫ້ຜິວຂ້ອຍຊຸ່ມຊື່ນ ແລ້ວກໍເບິ່ງສົດໃສຕະຫຼອດເວລາເລີຍ.
ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ ຄົນລາວສະໄໝນີ້ເຂົາເຈົ້າສະຫຼາດຮຽນຮູ້ເນາະ ສະຫຼາດຄິດໃນສິ່ງໃໝ່ໆ ເຂົາເຈົ້າກ້າສະແດງອອກ ເຂົາເຈົ້າກ້າພັດທະນາຕົວເອງຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ຄືຢ່າງທີ່ເຂົາເຈົ້າແບບຫຼິ້ນໂຊຊຽວທຸກມື້ນີ້ນະພີ່ນ້ອງ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຫຼິ້ນແບບເສຍເປົ່າເນາະ ເຂົາເຈົ້າຫຼິ້ນແບບມີລາຍໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຄືແບບນີ້ແຫຼະ ກໍມີແບບວ່າຣີວິວສິນຄ້າເຂົ້າມາ ໄດ້ທັງເງິນເດືອນ ແລ້ວກໍໄດ້ທັງເງິນຄ່າຣີວິວສິນຄ້າເນາະ ແບບວ່າມັນເປັນສິ່ງທີ່ດີເດ້. ຄ້າຍໆແບບໄປເຮັດງານຢູ່ໄທນີ້ ຕອບໂຈດໄດ້ຫຼາຍຢ່າງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ອັນນີ້ເວົ້າຕາມຄວາມເປັນຈິງເດ້ພີ່ນ້ອງ. ສາວຫຼ້າເຫັນຄົນລາວທີ່ເປັນອິນຟູນີ້ກໍຫຼາຍຄົນເນາະ ເຂົາເຈົ້າແບບວ່າມີຊີວິດທີ່ດີຂຶ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ແບບວ່າໂຊຊຽວທຸກມື້ນີ້ເຮັດໃຫ້ຄົນສະຫຼາດຂຶ້ນ ເຮັດໃຫ້ຄົນມີຊີວິດທີ່ດີຂຶ້ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລ້ວກະຄົນຄົນນັ້ນຕ້ອງຫຼິ້ນໃຫ້ເປັນນຳເນາະພີ່ນ້ອງ. ຄືຢ່າງນ້ອງໆຄົນລາວທີ່ເຂົາເຈົ້າແບບໄປເຮັດງານຢູ່ໄທຫັ້ນນະ ເຂົາເຈົ້າມີງານປະຈຳເຮັດ ແລ້ວກະເຂົາເຈົ້າກະມີງານເສີມ ຄືຫຼິ້ນໂຊຊຽວນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ສາວຫຼ້າວ່າມັນເປັນແບບຢ່າງທີ່ດີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໃນອັນການຫຼິ້ນໂຊຊຽວ ໃນການແບບວ່າໄດ້ລາຍໄດ້ຫຼາຍທາງຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ສາວຫຼ້າເຫັນແລ້ວສາວຫຼ້າຍັງສະອອນເດ້ພີ່ນ້ອງ ທີ່ເຂົາເຈົ້າມີຄວາມສາມາດເນາະ. ແຕ່ຄືສາວຫຼ້ານີ້ ແຄ່ຢູທູບສາວຫຼ້າກໍໄປຊິບໍ່ລອດແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ການວ່າຫຼິ້ນຫຼາຍຊ່ອງທາງ ສາວຫຼ້າກໍຢາກຫຼິ້ນເດ້ ແຕ່ວ່າຫາຄອນເທັນ ຄິດຄອນເທັນລົງຢູທູບນີ້ ສາວຫຼ້າກໍຍັງຊິບໍ່ລອດແລ້ວ. ບາງຄລິບກໍຮອດບໍ່ຂຶ້ນພັນອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ການໄປເຮັດງານຢູ່ໄທນີ້ຫາ ເປີດໂອກາດໃຫ້ຄົນລາວຫຼາຍໆຄົນນີ້ຮຽນຮູ້ສິ່ງໃໝ່ໆ ສິ່ງດີໆເຂົ້າມາໃນຊີວິດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄືຢ່າງແຮງງານລາວທີ່ເພິ່ນເວົ້າຫັ້ນແຫຼະວ່າ ເພິ່ນກໍຊິມາເວົ້າການໃຊ້ຊີວິດຂອງເພິ່ນໄປນຳຫັ້ນນະ ວ່າແຕ່ລະມື້ເພິ່ນໃຊ້ເງິນເທົ່າໃດ ອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນເຊົ່າຫ້ອງຢູ່ໃສ ຄືຢ່າງສາວຫຼ້ານີ້ເນາະ ສາວຫຼ້າຊິມັກເຊົ່າຫ້ອງໃກ້ໂຮງງານເນາະ ເວລານະເຮົາບໍ່ຕ້ອງມີຄ່າເດີນທາງຫັ້ນນະ ເຮົາຊິຍ່າງໄປເຮັດງານໄດ້ເລີຍ ອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກະການເຮັດກັບເຂົ້າ ສາວຫຼ້າຊິບໍ່ມັກຊື້ກິນເນາະພີ່ນ້ອງ ສາວຫຼ້າຊິຊື້ເປັນຂອງສົດນະ ມາໄວ້ເຮັດກິນເອງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລ້ວກະທີ່ສຳຄັນ ການເຮັດງານຢູ່ໄທຕ້ອງຢູ່ຕາມກົດໝາຍເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ ຕ້ອງມີບັດໃຫ້ຖືກຕ້ອງຕາມກົດໝາຍ ແລ້ວເຮົາກໍຊິໄດ້ແບບສິດທິຕ່າງໆເທົ່າທຽມກັບຄົນໄທເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບໍ່ວ່າຊິເປັນປະກັນສັງຄົມບໍ ບໍ່ວ່າຊິເປັນວັນຢຸດຂັດຕະເລີກຕ່າງໆນານາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ສາວຫຼ້າກະໃນນາມທີ່ເປັນຄົນທີ່ເຄີຍເຂົ້າໄປເຮັດງານຢູ່ໄທເນາະ ກະຝາກບອກພີ່ນ້ອງຊາວລາວທຸກຄົນເນາະ ວ່າໃຫ້ຢູ່ບ້ານເພິ່ນແບບສະຫງຽມຈຽມຕົວເນາະພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ຢູ່ແບບວ່າຢ່າສ້າງບັນຫາໃຫ້ເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ຢູ່ຕາມກົດໝາຍເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລະເຮົາຊິຢູ່ບ້ານເພິ່ນແບບຍາວໆ ແລະເຮົາຊິໄດ້ແບບໄດ້ທຳມາຫາກິນບ້ານເພິ່ນແບບຖືກຕ້ອງຕາມກົດໝາຍເນາະ. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ສາວຫຼ້າເຫັນຄົນບ້ານເຈົ້າຂອງ ຄົນປະເທດເຈົ້າຂອງພັດທະນາໄປທາງທີ່ດີ ສາວຫຼ້າກໍດີໃຈເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າອະນາຄົດຄົນເຫຼົ່ານີ້ເຂົາເຈົ້າກໍຊິມາສ້າງຊີວິດຢູ່ປະເທດລາວ ແລ້ວກໍສ້າງຄວາມພັດທະນາຢູ່ໃນປະເທດລາວຄືເກົ່າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຸດທ້າຍແລ້ວເຮົາກໍຊິພັດທະນາໄປນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ມີຄວາມຄິດທີ່ດີ ມີຄວາມຄິດທີ່ທັນສະໄໝ ວາງອະດີດຢູ່ກັບປັດຈຸບັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເປັນສິ່ງທີ່ດີຂອງຄົນສະໄໝນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອເຄ ສາວຫຼ້າກໍຊິຂໍຈົບຄລິບສ່ຳນີ້ກ່ອນ ຂໍໃຫ້ພີ່ນ້ອງທຸກຄົນກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ສາວຫຼ້າແດ່ເດີ. ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຄ່ະ.